สวัสดีค่ะวันนี้ค่ะก็มาพบกับน้องไอซ์อีกแล้วนะคะวันนี้ค่ะน้องไอซ์เนี่ยก็จะไปเปิดร้านทำผมนั่นเองแต่ก่อนที่จะดูเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกิ๊งๆให้น้องไอซ์ด้วยนะมางั้นเดี๋ยวเราไปดูเลย นี่นะคะน้องไอซ์ก็เขียนว่าหนูไอซ์นะถ้าใครเจอน้องไอซ์แล้วต้องเขียนว่าหนูไอซ์นะหรือไม่ก็เขียนว่าไอซ์แต่ส่วนมากก็จะเขียนเขาว่าหนูไอซ์นะ แล้วก็เขียนว่าเจ้าของร้านด้วยนะ ก็คือเจ้าของร้านทำผมนั่นเอง นี่มีคนใส่ชุดนักเรียนด้วยน่ารักมากเลยนะ ไปะเราก็เข้าไปกันเลยนะ นี่นะคะก็จะเป็นร้านทำผมแบบนี้เลย มาดูกันว่าจะมีใครมาใช้บริการเราหรือเปล่า รอดูเลย มีคนเดินเข้ามาร้านทำผมของเราแล้วนะคะนี่คนนี้เลย แล้วก็ทักทายเขาก่อนว่าดีค่ะอะไรอย่างนี้นะ อุ้ย ใครมาใส่ชุดวัวด้วยน่ารักมากๆเลยนะคะ นี่ แล้วก็บอกดีค่ะ ดิเชิญคุณลูกค้าไปนั่งรอก่อนได้นะ เขาก็บอกดีค่ะนะลูกค้าเรา แล้วก็บอกให้คนนี้ไปนั่งรอก่อนนะโอเค อืมไม่ทราบว่าเขามาทำอะไรนะ อ๋อยังพิมพ์ไม่เสร็จเขาก็บอกแล้วว่ามาทำอะไรนะ เขาบอกว่ามาย้อมสีผมนะ แล้วก็บอกตามมาค่ะ โอเคตามมาเลย ก็น้องไอเนี่ยก็จะมีที่ย้อมสีผมนะก็คือตรงนี้นั่นเองเดี๋ยวพาไปดูนะ นี่ตรงนี้เองเอาไปย้อมสีผมได้แล้วก็ย้อมได้จริงด้วยนะ นี่ค่ะก็จะประมาณนี้เลย ใครอยากมาใช้บริการกับน้องไอซ์ก็มากันได้นะ นี่นะคะก็จะประมาณนี้นะ แล้วก็เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราบอกกับลูกค้าว่าเอาเงินมาด้วยหนึ่งร้อยบาท นี่นะคะ นี่ลูกค้าถึงเงินแล้ว แต่เหมือนว่าลูกค้ายังไม่ได้ให้เงินเรานะ หนึ่งร้อยบาทค่ะ นี่เราก็บอกทำการบอกไปที่เรียบร้อยค่ะแต่เหมือนว่าลูกค้าเนี่ยก็ยังไม่ได้ให้เงินเราเขาก็พิมพ์มานะว่าค่ะ ค่ะให้เงินเราหน่อยสิ ฮัลโหลเธอไม่ให้เงินเราล่ะโอเคไม่เป็นไรแล้วก็มีคนหนึ่งนะคะเข้ามาร้านเรา อุ๋มอิ่มเหรอ เขาชื่ออุ๋มอิ่มนะน้องคนนั้นอะ เขาบอกนี่ค่ะแต่เขาไม่ให้เราเลย แต่เขากดตัวเราแต่ลืมกดเขาว่าให้ด้วยโอเคเดี๋ยวเราไป ลูกค้าคนต่อไปดีกว่าคนนี้เขาบอกว่า สระผมค่ะโอเค ค่ะ ตามมาเลยตามมาเลย แล้วก็บอกกับลูกค้าอีกเช่นเคยนะคะว่าให้ตามมาเลยนะ ตามมาเลยค่ะเร็วๆเร็วๆตามมาด่วนเลย เนี่ยค่ะเราก็ให้ลูกค้านอนนี่ เราก็จะสระผมนะคะ ให้ลูกค้านี่ก็สระไปเลย ใกล้เสร็จแล้วนะ เนี่ยค่ะเราก็พิมพ์คุยกับลูกค้าไปเรื่อยๆนะ ก็น้องไอก็ทำสมจริงนะน้องไอก็บอกว่าน่ารักจังเลยค่ะเนี่ยลูกค้าใส่ชุดวัวน่ารักมากๆเลยถ้าเป็นใครก็มารายงานตัวกันด้วยนะน่ารักสุดๆไปเลยค่ะ นี่ แล้วก็ทำการพิมพ์ไปว่าเสร็จแล้วค่ะ มาดูกันว่าถ้าเสร็จแล้วเขาจะต่อด้วยอะไรแต่ว่าเราก็ต้องทำอยู่แล้วก็คือต้องไปเป่าผมให้ลูกค้านี่แหละ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะทำเล็บหรือเปล่านะ เสร็จแล้วค่ะลุกขึ้นเลยโอเค นั่งหน้ากระจกเอ้าทำไมเรานั่งเองซะงั้นเนี่ย นั่งเลยค่ะลูกค้า โอเค แล้วก็ ทำการเป่าผมให้ลูกค้านั่นเอง นี่นะคะแล้วก็เป่าใหญ่เลยจึ๊บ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  จึ๊บจึ๊บโอเค เสร็จแล้วมาดูกันเลยว่าลูกค้าเนี่ยจะต่อด้วยอะไรนะ ไปดูกันเลย แล้วก็บอกว่าเสร็จแล้วค่ะ เหมือนลูกค้าจะพิมพ์มาว่าอ๋อแล้วเมื่อกี้เราลืมอ่านลูกค้าพิมพ์มาว่าต่อด้วย ทาเล็บโอเคต่อด้วยทาเล็บนะคะอะไรอย่างนี้นะ ไปไปทาเล็บให้ลูกค้ากันเลย ลูกค้าตามมาเลยค่ะ ลูกค้านั่งนี้นะ นั่งขวามือเลยนะคะลูกค้าโอเคเดี๋ยวเราจะทำผมไม่พูดเดี๋ยวเราจะ เราจะทาเล็บให้ลูกค้านะเอ้ารถใครมาชน โอเคแล้วก็ทำการทาเล็บให้ลูกค้านะ ลูกค้าเหม็นแบ๊ว <laughs> เขาก็บอกว่า ขอสีชมพูค่ะ โอเคได้ค่ะเหมือนว่าเขาอยากทาเล็บสีชมพูมากเลยนะเนี่ย โอเค ตอนนี้ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยนะเดี๋ยวเราขอพิมพ์บอกลูกค้าแป๊บหนึ่งว่าเสร็จแล้วนะคะ นี่ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะ ก็พิมพ์ไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาบอกลูกค้ากันนะให้ทุกคนทายมาก่อนนะว่ากี่บาทอย่าเพิ่งดูจบเด้อทายก่อน คอมเมนต์กันได้เลยนะว่าเนี้ยกี่บาท มาเลยค่ะ นี่นะ เราก็กำลังพิมพ์บอกลูกค้านะ เอ๊ติ๊กตักติ๊กตักกี่บาทนะ ใครเห็นแล้วมั้งคะว่ากี่บาท เดี๋ยวน้องไอพิมพ์ไปนะ บอกว่ากี่บาท ก็พิมพ์บอกลูกค้าไปนะคะว่ากี่บาท สรุปก็คือหนึ่งร้อยบาทนั่นเอง ใครทายถูกมั่งคะ นี่นะ แล้วก็พิมพ์บอกลูกค้าไป มาดูกันว่าตอนนี้ลูกค้าจะเอาเงินให้เราไหมโอเคเขาถึงเงินแล้วนะ โอเค ลูกค้ากดภารกิจสำเร็จเย้ ก็ใครอยากให้น้องไอซ์เนี่ยเปิดร้านอะไรหรือทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็บอกมาได้นะ อยากให้น้องไอซ์เล่นแบบอะไรก็บอกมาได้เลยเดี๋ยวน้องไอซ์เนี่ยจะทำให้เลยนะ ไปแล้วไปกัน นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปบอกลากันตรงนู้นนะ ก็สำหรับวันนี้นะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้น้องไอซ์ด้วยนะ ก็สำหรับวันนี้บ๊ายบายนะ ใครสนุกมั้งถ้าสนุกคอมเมนต์มาด้วยนะว่าสนุก ฝากกดไลค์ให้ด้วย บ๊ายบาย